มีอยู่4ข้อด้วยกัน
ครับครับ
ข้อหนึ่งปฏิรูปเทสวาสะ อยู่ในถิ่นที่เหมาะ ต่อกิจการนั้น ข้อสองสัพปุริสูปสังเสวะหรือสัพปุริสูปัสยะคบคนดี ข้อสามอัตตสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบ ข้อสี่ปุเพกตปุญญาตา ได้ทำบุญไว้ก่อน อันนี้ตามหลักธรรมนี้เหตุปัจจุบัน3ส่วน
ครับ
แล้วก็เหตุในอดีต1ส่วนคือปุเพกตปุญญาตา
เขาเรียกว่าสูตรเนี่ยสูตรที่ทำให้คนรวยหรือว่า
ที่ทำให้คนเจริญครับ
ให้คนเจริญเนี่ย มีสูตรอยู่สี่ส่วนด้วยกัน กรรมเก่าเนี่ยถือว่า1 ใน 4
1 ใน 4ฮะ
นอกนั้นปัจจุบันหมด
นอกนั้นเป็นเหตุปัจจุบัน
ครับ
เขาได้อยู่ในถิ่นที่เหมาะไหมกับความที่เขาจะเจริญ
ครับ
สมมติว่าเขาทำนาเนี่ย นาเขาเนื้อนาดีไหมดินดีไหมมีน้ำหรือเปล่า แห้งแล้งเกินไปหรือเปล่าน้ำท่วมหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เราว่าพืชพันธุ์อะไรต่างๆมันดีไหมอะไรอะไรต่างๆที่จะทำให้นาดีนะมันมีอะไรตัวประกอบมันดีไหม
หรือว่า ทำนาทุกอย่างดีหมดแต่ว่าไปอยู่ใน เมืองซึ่งคนเขาไม่สนับสนุนเรื่องเกษตรกรรม
ครับ
ก็ มันก็ราคาก็อาจจะไม่ดีเหมือนกันนะ
ครับคือมันต้องปัจจัยต่างๆเนี่ยครับมันต้องพร้อมอะ
ครับ ครับ
พร้อม อันนี้ก็ ชี้แจงให้เห็นว่า คำสอนเรื่องหลักกรรมของพุทธศาสนาเนี่ย เราถ้าเราเข้าใจไม่ถูกต้องก็จะทำให้คนเห็นว่า คำสอนเรื่องกรรมหรือกฎแห่งกรรมเนี่ยทำให้คนยอมรับสภาพตามที่ตนเป็นอยู่แล้วก็ไม่ดิ้นรนขวนขวายงอมืองอเท้าทำให้ถูกกดขี่อะไรประเทศสวัสดิ์
สุปเทสวาสะ
ครับ
อยู่ใน ถิ่นหรือว่าในประเทศที่เหมาะ
ที่เหมาะ ครับ
เหมาะในที่นี้สมมติว่าทำนา สถานที่ที่ทำนั้นก็มีความเหมาะที่ทำนามีน้ำ มีดินดีน้ำดีดินดีอากาศดีแล้วก็ ประเทศนั้นหรือว่าชุมชนนั้นสนับสนุนการ ทำเกษตรกรรมอย่างที่ว่านี่
ครับ
ประการที่สองก็สัพปุริสู
ประสังเสวะ
ปสังเสวะ คบคนดี
ครับ
คบสัตบุรุษ คบสัตบุรุษก็คือคบคนดี
ขอบคุณดี
การที่เราคบคนดีเนี่ยคนดีเขาจะไม่ชวนให้เราไปทำในสิ่งที่ผิด และประการที่สาม อัตตสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบ
อัตตสัมมาปณิธิ
ตั้งตนไว้ชอบก็คือไม่ประกอบในอบายมุขต่างๆใช่ไหมฮะท่านอาจารย์
ครับใช่ครับ
แล้วก็ประการที่สี่ก็คือปุพเพ กตปุญญาตาความเป็นผู้มี บุญที่ได้กระทำไว้ในปางก่อน
ครับ
ครับ
เราถึงจะค้าขายก็เหมือนกันนะครับมันก็ต้องได้ทำเลที่เหมาะ
ครับ
กับการค้าชนิดนั้นๆหรือทำอะไรก็แล้วแต่ครับประการที่หนึ่งก็คือทำเล
ครับ
แล้วต่อมาก็ต้องได้กัลยาณมิตรใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วตัวเองต้อง
ต้องดีด้วย
ตั้งตนไว้ชอบต้องเป็นคนดีด้วย
ครับ อาจจะค้าขายตรงไหนก็ไปดูทำเลว่าเอ๊ะ จะขายข้าวแกงเนี่ย ตั้งตรงไหนทำเลมันจะขายดี
ครับ
ครับ
ทีนี้ก็ ทีนี้ที่สำคัญคือว่าความเชื่อเรื่องกรรมเนี่ยทำให้คน เว้นความชั่วได้อย่างตั้งอกตั้งใจที่จะเว้น
ก็หมายความว่าถ้าเรามีความเชื่อว่า กรรมเนี่ยให้มีจริงให้ผลจริง
ครับ
เราบอกว่าถ้าทำชั่วมันก็จะให้ผลเป็นความชั่วอย่างเงี้ย
ครับ
คนก็จะตั้งใจที่จะ ละเว้นการกระทำความชั่วด้วยเจตนาจริงๆใช่ไหม
ครับครับแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำความดีด้วยความสนิทใจด้วยความ เต็มใจ ไม่ลังเลนะครับ
ครับ
ไม่ลังเลในการที่จะทำความดี แต่อันนี้ก็เป็น คุณเป็นประโยชน์แก่บุคคลแก่สังคมอะไรมากมายนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจคนที่วิทยากรที่มาพูดทางทีวีเมื่อเดือนตุลาคม 2528 หลายปีแล้วครับ
ครับครับ
ที่เขาบอกว่าเมืองไทยไม่เจริญเพราะคำสอนของพุทธศาสนา
ก็มีผมก็เห็นแต่ก็มี บางคนก็มีชื่อเสียงนะก็สรุปอย่างที่ท่านอาจารย์ว่าเนี่ย
ครับ